สวัสดีครับ พบกับ SuperBike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า Honda CBR1000RR หรือ Fireblade 2022 กันนะครับ สำหรับเจ้า Honda CBR1000RR-R หรือ Fireblade 2022 แม้ภายนอกจะดูเหมือนเดิมไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนัก นอกจากสีสันใหม่ แต่จริงๆแล้วมีการปรับปรุงอยู่หลายขนาดเลยทีเดียว แต่หลักๆจะเป็นการปรับปรุงภายในหลายๆจุดด้วยกัน เพื่อให้ซูเปอร์ไบค์เรือธงคันนี้ขี่ได้สนุกและดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับยังคงเป็นเครื่องเดิมนะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบเรียงขนาด 999 cc เช่นเดิม โดยเคลมแรงม้าสูงสุดมาที่ 214.56 แรงม้าที่ 14,500 รอบเท่าเดิมนะครับ แต่ในส่วนของแรงบิดนะครับลดลงมา 1 หน่วยจากเดิม 113 เป็น 112 นิวตันเมตรที่ 12,500 รอบนะครับ แต่จะมีแรงบิดให้ใช้งานในย่านกลางมากขึ้นนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามีการปรับปรุงในหลาย ๆ จุดด้วยกันนะครับ โดยจุดแรกที่เปลี่ยนไปนะครับและสามารถสังเกตได้จากภายนอกก็คือสเตอร์หลังมีขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิม 40 ฟันกลายเป็น 43 ฟันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีอัตราเร่งที่ดีตลอดทุกเกียร์ โดยเฉพาะในช่วงย่านความเร็วรอบกลางๆ แต่ก็ยังสามารถให้กำลังแรงที่ดีได้แม้ในรอบสูงๆนะครับ และเพื่อให้สามารถให้กำลังแรงได้เช่นเดิม จึงมีการปรับปรุงภายในเครื่องยนต์อีกหลายจุดด้วยกัน อาทิแอร์บอกและกรวย ID ที่มีการปรับทรงใหม่ให้อากาศไหลได้คล่องตัวมากขึ้น พอร์ต ID เองก็ถูกปรับเพื่อให้เพิ่มความเร็วในการไหลของอากาศเข้าห้องเผาไหม้ ขณะที่ฝั่งไอเสียเองก็สามารถไหลไปยังตัว catalyst ได้ดียิ่งขึ้นเช่นกัน ในส่วนอื่นๆของเครื่องยนต์ยังคงเดิม ยังเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดกระทัดรัด เป็นเครื่องที่มีช่วงชักสั้นนะครับ มีมิติระยะชักและขนาดกระบอกสูบแบบเดียวกับ RC213V มีการใช้เทคโนโลยีลดแรงเสียดทานภายในเครื่องยนต์แบบเดียวกับ RC213V S ปิดท้ายด้วยท่อไอเสียแบบ 4 ออก 2 ออก 1 นะครับ และจบปลายท่อด้วยปลายท่อจาก Akrapovic นะครับ มีการปรับระบบคันเร่งไฟฟ้านะครับ โดยปรับโหลดของสปริงให้น้อยลง เพื่อให้คันเร่งนั้นเนียนขึ้น และตอบสนองได้ดีขึ้นเวลาเปิดคันเร่ง ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้เป็นการรับฟัง feedback จากทางนักแข่งจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ซึ่งรวมไปถึงทีมแข่ง HRC World Superbike อีกด้วย ระบบ Traction Control หรือ Honda Selectable Torque Control นะครับ ก็มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น โดยผู้ขับขี่จะสามารถรับรู้ได้ถึงพละกำลัง การยึดเกาะและการตอบสนองต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ให้ตอบสนองกับอัตราทดที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่อีกด้วยนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ก็ยังมีอยู่อย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ 3 โหมดนะครับ ที่สามารถปรับได้อย่างอิสระทั้งพละกำลัง Engine Brake และการลอยตัวของล้อนะครับ Traction Control และโหมดช่วยออกตัวที่ช่วยล็อกรอบเวลาออกตัวในสนามแข่งนะครับ และอย่างที่รู้ๆกันนะครับสำหรับเจ้า CBR 1000 RR นะครับ หรือว่าเจ้า Fireblade นะครับ ก็จะมีตัว Standard และตัว SP นะครับสำหรับตัว Standard จะใช้คาลิเปอร์เบรกหน้าจาก Nissin ซึ่งมีการเลือกใช้วัสดุและทำผิวสัมผัสของลูกสูบเบรกใหม่ ช่วยให้เบรกได้ดียิ่งขึ้น และมีความสม่ำเสมอในการเบรกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเฟรมของรถยังเป็นแบบ Diamond Frame ที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ยังคงเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ มีการใช้ส่วนท้ายของเครื่องยนต์เป็นจุดยึดโช้คหลังด้านบน ขณะที่สวิงอาร์มที่มีต้นแบบมาจากท้ายรถแข่ง RC213V ก็ยังคงเดิม ตัวรถมีการปรับแต่งให้มี balance ระหว่างความแข็งแรง การกระจายน้ำหนัก และองศาการบังคับเลี้ยวให้ออกมาลงตัวมากที่สุด เพื่อให้สอดคล้องกับพละกำลังที่ถ่ายทอดออกมาจากเครื่องยนต์ และให้ได้feeling การยึดเกาะที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นอย่างดี ตัวรถมีระบบประมวลผลแรงเฉื่อยหรือ IMU ที่ช่วยให้ ECU รู้ว่าตัวรถอยู่ในสถานะใด และช่วยป้อนข้อมูลที่เหมาะสมให้กับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมไปถึงระบบกันสะบัดไฟฟ้าของทาง Honda อีกด้วย โดยในส่วนของระบบกันสะเทือนนะครับสำหรับตัว Standard ก็ยังคงเป็นของโชวะเช่นเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโชวะแบบหัวกำนะครับ เป็น Big Piston Fork นะครับ ขนาด 43 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คหลังเดียวนะครับ เป็นโช้คโชวะ Balance Free Rear Cushion Light นะครับ ในส่วนของ fairing ก็ยังคงเดิมนะครับ มีการออกแบบโดยใช้ความรู้จาก RC213V ที่เป็นรถแข่ง MotoGP นะครับ มีการมาปรับใช้ให้กับเจ้าดาบเพลิงคันนี้ มีความลู่ลมนะครับ ตรงตามหลัก Aerodynamic นะครับ แน่นอนว่าตัวรถมี winglet เช่นเดิมนะครับ ซึ่ง winglet ตรงนี้จะเพิ่มแรงกดและเพิ่มความเสถียรขณะเบรกหนักๆนะครับ ตัวรถมีหน้าจอเรือนไมล์สี TFT ขนาด 5 นิ้วนะครับ พร้อมสวิตช์ควบคุมแบบ4ทิศทางที่แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ และมีระบบ smart key เพื่อความสะดวกสบาย มาพูดถึงรุ่น SP นะครับ หรือรุ่น Special กันบ้างนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของช่วงล่างนะครับ ทั้งระบบเบรกและระบบกันสะเทือนนะครับ โดยระบบเบรกจะเปลี่ยนไปใช้ของ Brembo ทั้งชุดนะครับ และโช้คอัพก็จะอัปเกรดไปเป็นโช้คปรับไฟฟ้าของ Öhlins นะครับ รวมถึงมีการติดตั้ง Quick Shifter ให้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ CBR 1000 RRR หรือ Fireblade นะครับ จะวางจำหน่ายในเฉดสีแดง Grand Prix Red นะครับที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งตอนนี้นะครับ fairing ด้านหน้าครับจะมีพื้นที่สีขาวขนาดใหญ่ที่ด้านหน้า เพื่อเป็นพื้นที่รองรับการติดหมายเลขรถเวลาขับขี่ในสนามแข่งนั่นเองนะครับ และสำหรับรุ่น SP นะครับจะมีให้เลือก 2 เฉดสีนะครับก็คือสีแดง Grand Prix Red นะครับและสีดำ Matte Pearl Molian Black นะครับซึ่งทั้ง 2 เฉดสีจะมาพร้อมล้อสีทองนะครับและสำหรับปี 2022 นี้นะครับ Honda นะครับมีรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 30 ปีของ CBR ด้วยนะครับซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี 1992 นะครับก็จะครบ 30 ปีในปี 2022 นั่นเอง โดยจะมาในเฉดสี Tricolor นะครับเป็นสีขาวน้ำเงินและแดงนะครับเป็นการให้เกียรติ CBR 900 RR นะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของตระกูลพิกัดเรือธง ซึ่งจะมีพื้นฐานเป็นรุ่น SP นั่นเองนะครับและจะผลิตขึ้นจำนวนจำกัด งานนี้ใครหลงใครรักใครชอบ CBR 1000 RR นะครับก็ไม่ควรจะพลาดโมเดลพิเศษฉลอง 30 ปีนี้นะครับสำหรับราคาและจำนวนคันที่ผลิตนะครับทาง Honda ยังไม่ได้ระบุมานะครับหากเราทราบเราก็จะรีบมาแจ้งให้ใต้คลิปนี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเรา SuperBike Thailand ได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับรวมไปถึงการเข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.superbikemag.com นะครับหรือทาง Facebook Fanpage นะครับ ทาง Instagram รวมไปถึงทาง YouTube นี่เองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับอ้อสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็อย่าลืมขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ